สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทดลองออกแบบโลโก้กันนะคะ เข้าไปที่สไลด์ว่างเปล่าแบบนี้นะคะ ไปเลือกที่วงรีค่ะ แล้วก็ทำให้เป็นลักษณะแบบนี้ หรือจะทำให้เป็นวงกลมก็กดชิปนะคะ กดชิปค้างไว้ ย่อขยายได้ เข้าไปเลือกตรงนี้ค่ะ ไม่ใส่ ไม่ใส่เส้นกรอบนะคะ ก็ไปเลือกสีค่ะ ในที่นี้เลือกไว้แล้วเนาะ เป็นสีฟ้า หลังจากนั้นเราก็จะไปใส่ข้อความ ไปที่กล่องข้อความนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปคำว่าครู ไปเลือกตัวอักษรค่ะ ใช้อนาคตใหม่ตัวหนาแล้วก็ไปที่รูปแบบตัวนี้นะคะ รูปแบบ คลิกรูปแบบจะเจอคำว่า เอฟเฟกต์ข้อความ ไปที่การเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็ลง ลงมาเลือกลงมาที่ตัวที่เป็นจัตุรัสไหมคะ ตัวนี้จัตุรัส ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะจัดตัวอักษรให้มันย่อขยายได้ได้ง่ายนะคะ แบบนี้ ได้แล้วแบบนี้นะคะ เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสี สีขาวนะคะ ทั้ง ทั้งสีเติมข้อความแล้วก็เส้นกรอบข้อความนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็กลับเข้าไปที่กล่องข้อความเหมือนเดิม พิมพ์มอม้าก่อน เราจะทำตัวอักษรคนละแบบนะคะ เราจะทำแบบนี้ ตัวหนังสือจะใช้เป็น เป็นของส้มตำนะคะ ตัวหนังสือสวย เลือกตัวหนังสือที่หนาๆนะคะ แต่ตัวนี้ถ้าหนาแล้วมันจะ มันจะมีแบบนี้ค่ะ บางๆ แล้วก็ไม่เอา เดี๋ยวเราไปจัดรูปแบบของมันได้เมื่อเราได้คำนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่เหมือนเดิมไปที่รูปแบบ ไปเอฟเฟกต์ข้อความ ไปการเปลี่ยนแปลง แล้วไปเลือกคำว่าจัตุรัส นี่ ตัวหนังสือมันก็จะ ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราจะทำให้มันเป็นตัว มีตัวซ้อนทับมีเงานะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ กดที่ตัวอักษรตัวนี้นะคะ แล้วก็ Control Control D Control D ก็จะมาละอีกตัวหนึ่ง ตัวพื้นเนี่ยค่ะ เราก็จะทำให้มันเป็นตัว ที่เป็นเงาแสงเป็นเป็นเงาอยู่ตรงพื้นก็มาจัดที่มาที่จัดรูปแบบรูปร่าง ไปเลือกที่ตัวเลือกข้อความตรงนี้นะคะ แล้วเราจะเห็นสีเติมข้อความ กับเส้นกรอบข้อความ ไปเลือก เติมแบบทึบแล้วก็เส้นทึบนะคะ ตรงนี้ให้เป็นสีดำเส้นทึบ เส้นกรอบข้อความก็ต้องเป็นสีดำด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คราวนี้เราจะทำให้มันแบบ อ่าตัวหนาๆเลย อ่านไม่รู้เรื่องเลยนะคะ นี่ให้มิดแบบนี้เลยก็ได้ เสร็จแล้วตัวมอม้าตัวที่จะอยู่ด้านหน้าก็ไปใส่สี ในที่นี้ก็จะเลือกเป็นสีเข้ามาตรงนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆ สีเหลือง เส้นกรอบก็เป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จับเข้าไปใส่ ก็จะได้ภาพ เป็นเงาสีดำๆอยู่พื้นหลังนะคะ เสร็จแล้วเราจะจัดให้มันอยู่ด้วยกันก็จัดกลุ่มนะคะ คลิก ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง คลิกตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง นี้ก็ได้ค่ะ จัดดี เสร็จแล้วก็ Control G ค่ะ จัดกลุ่มมันนะคะ คราวนี้มันเป็นแบบนี้ทำไงก็กดตัวที่หนึ่งนี้ก็ได้ค่ะ เลื่อนเข้าไป มันก็จะ อยู่ด้วยกัน ถ้าเราอยากให้มันไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นปาท่องโก๋ เราก็เข้าไปอย่างเงี้ยให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เลื่อนเลื่อนได้ไหมคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลย กล่องข้อความเช่นเดียวกัน ก็พิมพ์คำว่า mayurachat ไปที่ส้มตำฟอนต์ส้มตำเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปที่ รูปแบบ ไปที่เอฟเฟกต์ ไปที่การเปลี่ยนแปลง ไปที่จัตุรัส ก็จะได้ตัวนี้ออกมา เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำให้มันมี มีพื้นหลัง มีเงาอยู่ข้างหลัง ก็ Control D ออกมาค่ะ แล้วตัวนี้ก็ ไปที่ตัวเลือกข้อความนะคะทำสีทึบให้เป็นสีเราจะเอาสีขาวแล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นสีขาวเส้นทึบเลือกเส้นทึบเป็นสีขาวเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ทำความกว้างของมันเนี่ยทำให้มันดูตัวหนาขึ้น ให้มันอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะคะ จะได้มีเงาเป็นแสงเป็นเงาเยอะๆแบบนี้นะคะได้แล้วตัวหนังสือตรงนี้เราจะเอาเป็นสีแดง ก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยสีแดง ได้แล้วเลิศมากนะคะก็ ง่ายมาก ไปที่ ตัวสี่เหลี่ยม แล้วก็ลากมา หลังจากนั้นเราก็มาคลิกวงกลมของเราเนี่ยค่ะ กดชิปค่ะแล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะคะมันก็จะขึ้นสองตัวนี้ อ่าเข้ามาที่รูปแบบแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วก็ไปที่ผสานรูปร่างนะคะจะเจอตรงนี้จะเจอคำว่าผสานรูปร่างแล้วเราก็ไปที่ส่วนย่อย ค่ะเราก็จะเจอส่วนย่อยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็คลิกออกไป ตัวนี้เหมือนมีขอบใช่ไหมคะ อ่าตัวนี้ เหมือนมีขอบ เส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบ ไม่มีเส้นกรอบ อ่า ส่วนพวกนี้ค่ะที่มันเกินเกินออกมาเนี่ยเรากดแล้วก็เราก็กดให้มันเป็นแบบนี้ก่อนแล้วก็ delete ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเหลืออยู่ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงกลางนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อนๆตามรูปแบบนี้เนาะ สีเทาอ่อนๆ โอเคได้แล้ว แล้วเราก็จะใส่ ตัวอักษรเข้าไปค่ะ ไปที่กล่องข้อความเช่นเดิม พิมพ์สโลแกนของเราอะนะคะ เรียนรู้ สร้างสรรค์ งานสื่อ ก็ไปเลือก ตัวหนังสือเป็นแบบอนาคตใหม่ก็ได้ค่ะ ตัวหนังสือเป็นสี สีฟ้านะคะสีฟ้า เหมือนกันค่ะเข้าไปที่ ตรงนี้เนาะไปไปคลิกที่ตัวหนังสือนี่แหละแล้วก็เข้ามาที่รูปแบบ ก็จะเจอคำว่าเอฟเฟกต์ข้อความ ไปที่การเปลี่ยนแปลง ค่ะแล้วก็กดที่ จัตุรัสเช่นเดิม เราสามารถที่จะ ย่อขยายโดยการลาก เนาะอ่า ได้ คราวนี้เราก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดขนาดแบบไหนขนาดไหน หลังจากนั้นเราก็ไปใส่สีค่ะ ในที่นี้ขอใส่สีฟ้านะคะ เส้นขอบก็เป็นสีฟ้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สีเทาตัวนี้น่าจะเทาแบบอ่อนมากเลย เอาตัวนี้นะคะ โอเคได้แล้ว คราวนี้เราก็จะมาแทรกรูปภาพที่เป็นตัวการ์ตูนของเรานะคะ อยู่ไหนเอ่ย นี่เจอแล้ว ไฟล์ที่เราเอามาเนี่ย น่าจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ ก็ crop นะคะ ไปที่ crop เครื่องมือ crop ถ้าเราไม่เอาตัว ชื่อ ปึ๊บ ก็จัด balance เนาะ หลังจากนั้น เราก็จะมาทำ อันนี้มันลอยๆอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันลอยๆ เราก็ จัดให้มันไปอยู่ข้างหลังสุดก่อน หลังสุด พอมันไปอยู่หลังสุดแล้วเราก็เลือก background เนี่ยค่ะ ให้มาอยู่ข้างหน้า ข้าง ข้างหลังสุดเช่นเดียวกัน มันก็จะนี่ ค่ะ มันก็จะซ้อนทับอยู่แบบนี้ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคเนาะ เสร็จแล้วเราจะมาทำตัวหนังสือคำว่าครูตัวนี้ค่ะ ให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้น ก็เข้า เข้าไปที่คำว่าครูแล้วไปเลือกที่ตัวเลือกข้อความนะคะ ไปที่เงาตัวนี้ค่ะ มันจะมีแบบเหมือนตัว A แล้วก็มีเงาอยู่ข้างล่าง ไปที่รูปแบบสามมิติ เลือกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เอาหนาๆประมาณ เราสามารถ พิมพ์ได้เนาะ เอาสัก สิบ ข้างล่างก็เหมือนกันค่ะ สิบ ก็จะดูมีมิติมากขึ้น ส่วน ตัวที่เป็น วงกลมก็เหมือนกันค่ะ เข้าไปที่ รูปห้าเหลี่ยมตัวนี้ ไปเลือกเหมือนกัน เหมือนลักษณะเดียวกันเลย อันนี้สักสิบห้า ให้มันดูแบบมีมิติหนาๆ ตรงนี้ก็สิบห้า นะคะ ก็จะมี เติมขึ้นมา ตรงข้างล่างก็เหมือนกันค่ะ สิบห้า สิบห้า ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวที่เป็นกรอบอยู่ตรงนี้ก็ อันนี้เลือกไว้ เก้ากับหกค่ะ มันก็จะดูออกมามีมิติแบบนี้ เราก็จะได้แล้วค่ะ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะบันทึกรูปภาพให้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ กดเข้าไปที่รูปภาพ คอนโทรล เอ ค่ะ คลิกขวา ไปที่คำว่าบันทึกเป็นรูปภาพ ก็จะได้ไฟล์ออกมาเป็น พี เอ็น จี เราก็เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ที่เราต้องการ ในที่นี้เก็บไว้ที่เดสก์ท็อป บันทึกค่ะ เสร็จแล้วทดลองค่ะ แทรก รูปภาพ เดสก์ท็อป มาแล้วค่ะ
และเทคนิคนี้ก็ได้มาจากครูอภิวัฒน์วงศ์กันหา ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ หากชอบกดไลค์ หากใช่กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ที่ช่องครูสังคมน่ารักค่ะ ครู mayurachat เรียนรู้สร้างสรรค์งานสื่อ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ